ป๋า ชื่อเข้มเหรอพี่เข้มนะครับเบอร์4เข้มลม9ครับ
1-0
1-0ครับพี่เข้มเสิร์ฟไป ลูกทุ่งเปิดสวยโอ้โหติดบล็อกครับว่าไงจ่ายกขึ้นมาพี่เต้โอ้โห ตัดเตะ
2-0
2-0ครับ พี่เข้มเสิร์ฟไปยังเปิดได้อยู่ครับ200 ปี โอ้โหแล้วครับโอ้โห
ดี
ติดบล็อก
0
3-0ครับ ยังเสิร์ฟหยอดเป็นลูกที่3ดูลูกนี้ขึ้นทำว่าไงติด จ่าได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้เลยครับ โอ้แล้วครับจ่าวิ่งชนกล้องเลยครับ
เสียครับ 4-0 โอ้โหครับนำห่างไปแล้วครับ
แชร์ให้หน่อยนะครับผม เตะอีกแล้ว
1-4
1-4ครับ ลูกทุ่งเสิร์ฟออกครับ
ลูกออก
พี่เข้ม เสิร์ฟไปครับเข้มลมเก้าว่าไงลูกเตะลูกนี้ติด6-1เสิร์ฟยิงไปเลย ยังได้อยู่เตะลูกนี้ ได้แค่มองครับ โอ้เสิร์ฟหลอก ข้ามนี่ก็มี7 อ๋อ
2
เสิร์ฟออกครับ จ่ายยกเข้ามาพี่เต้ เรียบร้อยครับท่วมบล็อกครับ
8-3
8-3ครับ ลูกเตะลูกนี้ ลูกทุ่ง200 ปีเสิร์ฟมาจ่าแฮกเปิด1ยกเข้าไปให้กับเตจุลาเตจุลาเตะติดบล็อก อย่างนี้มีปัญหา
นำโอนยกขึ้นลูกเตะลูกนี้
ทำโทษโอ้
โอ้โหครับ ยกสูง
นะฮะ เตะอย่างนี้มีปัญหา เอาแล้วครับพี่เต้เปิดจ่าไหลเข้ามาช็อต
เตะจุฬาเตะ
เอาอย่างนี้มีปัญหาอีกแล้วครับท่าน มีปัญหาอีกแล้วครับท่านบล็อกเสียฮะ
บล็อกเสีย ลูกออก
9-6ฮะ เสิร์ฟ โอ้ยลูกออกครับ เตจุลา หยอดอีกแล้วครับลูกที่5แล้วได้ครับหยอดลูกเตะลูกนี้โอ้โห4ครับ
เลยครับ
นะครับสนาม2นะครับสอซัมติงนะครับผมค่ายสอซัมติงนะฮะ ดูเตจุลาลูกนี้ท่วมอีกแล้วครับท่านแม่
น้อง 8 บล็อกเสีย
9-11ดูลูกนี้จะ ยกขึ้นมาพี่เต้จุฬาเตะติดบล็อกไหมแม่12-9ครับ เปิดขึ้นมาวันนี้ชงเองว่าง โอ้โหจุดนัดพบพอดีครับ10-12เสิร์ฟออกอีก13-10เสิร์ฟไปดีครับ ลูกเตะ เอาจ่าอยู่จ่า เสียดายจ่าเต็มบล็อกจ่าอีกแล้วครับโอ้โห เอ็มบล็อก
บล็อกเสีย
ชมกันสนามที่1ครับ
นักกีฬาทีมลูกทุ่ง200ปีแต้มเดียวเกมครับ 14-11
14-11ครับ เสิร์ฟมาเปิด ยกสวยเต็
บล็อกดี
มบล็อกวิเต้ ชมกันต่อครับผมลูกทุ่ง200ปีขึ้นทำหน้าเน็ต ติดหัวจ่า ลูกที่2ว่าไงพี่เต้เตะ ท่วมบล็อกเต้จุฬาครับ เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟหยอดอีกแล้วครับจ่าเปิดยกเข้ามาพี่เต้ เต็มบล็อกออก
เสีย
ร้อนจัด
เล่นเท่า
ต้องพกไว้หลายเครื่อง
ว่าแพ็กเตะ
เมื่อวานบอก เมื่อไหร่
นี่แหละ
ที่เนี่ยบอก
อ้าวเต็มบล็อกเหมือนกันนะครับแบงค์นะครับ
ลูกออก 3-2
ขอบคุณนะครับคนดู ที่ยังไม่ออกไปไหน ดูจ่ายกขึ้นมาพี่เต้ว่าไง โอ้โหพี่เต้เตะไม่โดนครับโอ้โหเสิร์ฟ
ลูกออก
ลูกออกไปครับ3-4ดูครับเต้จุฬาบล็อกได้ไหมโดนตัดนะตัวเตะฉลาดครับ ดูพี่เต้จุฬา
5บล็อกดี นักกีฬาพร้อม5 เท่า
5 เท่าครับ เปิดมาลูกทุ่ง200 ปีเอา โอ้โหเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟปั่นครับหลอกได้7-5จ่าแฮกเปิด1ยก2สวยครับ
ลูกดี
จุดเอ้ายังได้อยู่ครับผม ดูลูกนี้ดาบ2ดาบ2ฉีกเลยฮะ
6
แพ็คคนดีแพ็คคนดี
7
ปักเข้าไป แม่
7
8-7ครับ
เท่า
8 เท่า ดูลูกเซิร์ฟ ว่าไงลูกนี้ยกสวยๆโอ้โห หยอดครับ
8
9-8ครับ เสิร์ฟไปจ่าเปิดเข่ายกเข้ามาพิเต้กลางโอ้เตะตัดโดนหยอดจ่าบอกนี่แน่ตีหัวอย่างนี้ทำไม
ดี
ดูลูกเตะเอ้ย9ครับ เสิร์ฟมา 10-11ครับ เสิร์ฟไปเปิดจ่ายกขึ้นมา พิเตะเตะอีกแล้วครับท่าน ท่วมบล็อกอีกแล้วครับอากาศเริ่ม
2 10
คลายจากความร้อนนิดนึงครับ ลูกหนีเล่นเองจ่าตีหัวเลยครับโอ้โหหัวเวอร์อย่างนี้โดนเสิร์ฟไปติดบล็อกอีกแล้วมายังอยู่พี่เต้ตีหัวโอ้โห
10
13-10เปิดหนึ่งว่าไง ชงไปข้างหน้า แบบนี้จอดโอ้โห เสิร์ฟมา ดูครับลูกนี้เต้ โอ้โห
บล็อกเสีย
บล็อกเสีย
200 ปีแต้มแจ็คเกมครับ 14-11
เกมเร็วเดี๋ยวเราจะไปดูทางสอซัมติงเตะต่อครับผม เอาแล้วยังอยู่ โอ้โห
ครับนักกีฬาเส้นหลังสัมผัสมือ
เอาแล้วครับจบเกมนะครับผม
ผลการแข่งขันสตินชนะไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูสอซัมติงนะครับเตะต่อทัพต้าสุรินทร์ครับแพ็คพัทยากับอาจารย์ต้นรังสิตนะครับผม ในคลิปถัดไปครับ
น้องแพนครับกับรถตู้กับวิน